คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรช่อง YouTube หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ ก็ในวันนี้เราก็มาขอพรจากองค์พญานาคราชนะครับ ที่ทุกคนรักและศรัทธานะครับ เพื่อให้ท่านช่วยปกปักคุ้มครอง แล้วก็ประทานพรแก่ทุกท่านนะครับ ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐาน สวดภาวนาไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ช่วยกันดูไปพร้อมๆกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะติตังพยามะ นาคะอภินัง นาคาสาธุโนพันเต ยะมะ ยะมะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กายวาจาจิต กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ วิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจาจิตตัง อหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธ ปูเชมิ